สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมารู้สูตรตัวใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะครับ ชื่อว่า Match นะครับ คือจริงๆ Match เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่า Match เนี่ยเหมาะมากสำหรับเอาไปใช้คู่กับตัวอื่น โดยเฉพาะ Index นะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่พูดเรื่อง Match นะครับ ส่วน Index ก็เดี๋ยวจะเป็นวิดีโอต่อไปนะครับ ใครไม่เคยใช้นะครับ ลองมาดูว่าทำยังไงนะครับ เรามาดูโครงสร้างของสูตรกันก่อนนะครับ โครงสร้าง Match เนี่ยนะครับก็คือว่าเริ่มต้นที่เท่ากับแล้วคำว่า Match นะครับ แล้วก็ค่าที่ต้องการค้นหานะครับ แล้วก็ต้องเป็นตารางนะครับ แล้วก็ประเภทของการ Match นะครับเรามาดูวิธีการกันนะครับ ก็สมมุติว่าตรงนี้นะครับเรามี list ของสโมสรในไทยลีกนะครับ แล้วเราก็อยากรู้ว่าตัว Police Tero เนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เราจะใช้คำสั่ง Match ได้นะครับ เราก็เริ่มต้นที่คำว่าเท่ากับนะครับ เราพิมพ์ไป Match นะครับ แล้วก็เลือกว่าค่าที่ต้องการค้นหานะครับ คือคำว่า Police Tero นะครับ แล้วก็ comma นะครับ ทีนี้เราก็ไปลากเอา table นะครับ ทีนี้ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของ table ของ Match นะครับ ต้องเป็น 1 มิติเท่านั้น หมายถึงว่าจะเป็นข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าลากลงมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่าจะตั้งหรือจะนอนก็ได้ แต่ว่าต้องเป็น row หรือคอลัมน์เดียวนะครับ เราก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับโอเค เอาใหม่นะครับ เราก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดคอมมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราให้เป็น0นะครับ ก็คือว่าให้เหมือนเป๊ะๆเลยนะครับ เสร็จปุ๊บกด enter นะครับ รู้แล้วว่า โปลิศเทโรเนี่ยอยู่ลำดับที่ 8 นะครับ นี่ไปดูลำดับที่ 8 จริงๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ลองอีกทีหนึ่งนะครับเชียงรายนะครับ เชียงรายเป็นจังหวัดที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็0นะครับ ปิดวงเล็บได้ละนะครับ เหมือนกันนะครับ ขอลองอีกทีหนึ่งนะครับ สนามเหย้ามิตรผลนะครับ เป็นสนามเหย้าแต่ถ้าเกิดว่าเราลากขึ้นไปบนนี้นะครับ มันก็จะบวกไป 1 เพราะว่ามันนับหัวไปด้วยนะครับ โอเค ก็จากอยู่ตรงนี้นะครับสนามเหย้ามิตรผลมันนับหัวด้วยนะครับ ก็เลยบอกมาว่าเป็น 12 นะครับ เหมือนกันนะครับ Match เนี่ยสามารถวัดใน row ได้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เลือกตัว row นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องเลือกสิ่งที่มันมีนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็คอมมานะครับ0 enter ลงมานะครับ ก็จะบอกว่าถ้าดูตามนี้เนี่ย คำว่าสิงห์สเตเดียมเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 นะครับโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Match นะครับง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าสูตร Match เนี่ยเป็นการเหมือนค้นหานะครับ แต่ว่ามันจะสามารถเอาไปประยุกต์กับสูตรอื่นได้นะครับ ก็เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่คนที่ใช้ Excel เนี่ยควรจะรู้เหมือนกันนะครับ ก็ใคร วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีวิดีโออื่นๆนะครับ ที่เป็นการใช้งานง่ายๆของ Excel นะครับ ให้สามารถเรียนรู้กันนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆคลิปละ1เรื่องนะครับ ยังไงก็สามารถติดตามกันได้สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ